อ่า ทุกคน เย่ ตอนนี้นะคะ อ่า สาวส่ำน้อยคอยฮักติดหนึ่งมาแรงทั่วไป และเพลง เพลงอยู่ที่ลำดับที่สาม เชื่อว่าเย็นนี้ไม่เกินหกโมงเย็น น่าจะเข้าสู่ลำดับที่หนึ่งมาแรงนะจ๊ะ นะจ๊ะ เออ ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ลาน้อยทุกคนเลยที่ฮักลา นี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะ พ่อแม่ เอฟ ซี โอ้ย ทุ่มเทให้กันแบบชนิดที่ว่า <laughs> บ่กินข้าวกินน้ำก็มีบางคนก็ได้ โอ้ย กราบหัวใจทุกดวงเด้อที่ซอยกันสนับสนุนผลักดัน ปั้นยอดวิวให้อีหลาป๊าดนี่มันคือปาฏิหาริย์เนี่ยค่ะ อ่า การที่จะให้ใครสักคนมารักเรา มันบ่ได้ฮักกันง่ายๆเด้อพี่น้องขาพี่น้องขา เออ มันไม่ใช่ว่าเธอมารักฉันหน่อยมันทำไม่ได้ค่ะ เขาจะรักอยู่ซื่อๆเขาก็ฮักบ่ต้องไปคู่ซ่องนั่นซ่องนี่นะ ต้องไปติดตามไปรักทำไมไม่รักทำไมไม่เชียร์ไม่ต้อง นี่ของแท้ค่ะ เออ หนึ่งมาแรง อ่า เพลงทั่วไปเนาะ แล้วก็ประเภทเพลงเดี่ยว เออ เพลงเดี่ยวบอกเขาเอิ้นนะ เออ ตอนนี้เข้าสู่ลำดับที่สาม โอ้ ถือว่าเร็วนะ แสดงว่า เอ ไอ เขา เขาได้ยินเสียงที่เราวิพากษ์วิจารณ์ <laughs> ตอนแรกว่า เอ้ย ยอดวิวทำไมขึ้นช้าจัง เอ ไอ เพิ่นงงแน่เขาไปหลายโพดเนาะ เออ เพิ่นกว่าสิ อืม เขาเอิ้นว่าหยังเนาะ เออ กว่า เอ ไอ เขาจะจัดลำดับนะ อืม มันก็ มันก็จะช้านิดนึง อืม พอเพิ่นเข้าที่เข้าทางแล้ว พอ เอ ไอ หายงง ยอดวิวก็จะพุ่งทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งบัดที่นี่ใจเย็นๆเด้อ จังใดก็ได้แน่นอน แม่ว่าอย่างช้าไม่เกินสองทุ่ม แต่อย่างเร็วหกโมงเย็นนี้น่าจะได้ข่าวดีกัน จังใดก็ปังแน่นอนอีหลานี่ โอ้ย สมกับ เอฟ ซี เพิ่นรอคอยอีหลีเนาะ นี่ล่ะเขาว่า มันสิว่า เอ้ย คือสิให้ปั้นแต่อีหลามันบ่ปั้นจังไดพอปั้นแล้วมันติดหนึ่งมาแรงแหม เออ การลงทุนมันก็ต้องหวังกำไรนั่นล่ะ อะไรที่ขาดทุนก็บ่ต้องไปเฮ็ดดอกค่ะ เฮ็ดแล้วมันสิได้กำไรนี่ เออ เอาเงินใส่กระเป๋านี่นะอุ่นใจ แม่นบ่ล่ะ เออ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ตอนแรกแม่ว่าจะขึ้นไลฟ์แต่มันเวลามันไม่พอแม่ติดภารกิจยังไม่จบ เออ <clears throat> ติดหนึ่งมาแรงในในในหมวดเพลงทั่วไป อ่า รอหนึ่ง ถ้าเพลงธรรมดาเนี่ยมันอยู่ที่ลำดับที่สาม ตอนนี้ก็สามโมงกว่าแม่ว่าน่าจะไม่เกินหกโมง น่าจะทะยานเข้าสู่ติดหนึ่งมาแรง โอ้ย สุดยอด สุดยอด นะคะ ต้องขอบคุณ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณ เอฟ ซี อ่า พ่อฮักแม่ฮักบ้านฮักทุกหลัง เออ เอฟ ซี สายนอกสายใน โอ้ย รวมใจเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ซอยกันผลักดันอยู่ทรงอีหลาทะยานเข้าสู่อันดับหนึ่งในหมวดทั่วไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับส่วนเพลงธรรมดาก็รอ นี่ก็เข้าสู่ลำดับที่สามถือว่าไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว แต่ถ้าตอนนี้ยังอยู่ลำดับที่ยี่สิบมันยากแล้วล่ะ แต่นี่มันเข้าลำดับที่สามแล้ว ลำดับที่หนึ่งอยู่แค่เอื้อมนะคะ แต่กับปันต่อเด้อ ปันต่อเด้อ เออ อย่าพึ่ง อย่าปล่อยมือแห่งได้หลายเท่าใดแห่งดี ยิ่งยอดวิวหนึ่งล้านนี่มันยิ่งดีนะ เพราะขนาดมัดเขามัดซี่นั่นเพิ่น โอ้ย ของคุณ เอ่อ คุณจอนนี่เหรอ มือปราบน่ะ เพิ่นก็สามล้านวิวผู้ใดมือหนึ่งน่ะ โว้ย แต่อีหลาก็เคยทำได้แล้วนะ อ่า รู้สึกเอิ้นฮักนางเอกน้อยนี่ล่ะ สามล้านหรือสี่ สามล้านวิวมั้งน้องก็ทำมาแล้วเหมือนกัน หรือเปล่าใช่ไหมลูก แม่ก็สีลืมๆกูเฒ่าแล้วเนาะ เออ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะคะ ของแท้มันต้องจังเซ่ ของมีคุณภาพ มันควรคู่ควรกับการสนับสนุน อ่า ถ้าของมันไม่มีคุณภาพ มันสุกเอาเผากิน คนไปสนับสนุนมันก็ไม่ภูมิใจค่ะ มันบ่มีคุณภาพอะ จักสิไปให้จังไดเว้ย เออ อันนี้ล่ะมันของแท้ของแท้ มันต้องจัดให้เต็มที่ไปเลย อ๋อ ถ้างั้นก็ไปตรงนี้ก็ได้ปะ ตรงที่อะไรนะ ตรงข้ามวัดธรรมบูชาน่ะ เออ เอาตรงนั้นเลย ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ทันหรอกจอดเถอะ <sighs> อ่า นะคะ ทุกคน คลิปนี้แม่ก็จะพูดไม่ยาว เพราะว่าพูด พูดว่าสั้นๆเอา เพราะว่า อ่า ตอนนี้ถือว่า จะบอกว่า เกินเป้าหมายก็ว่าได้ เพราะเราคิดว่าน่าจะประมาณมื้ออื่นมันสิเข้าอันดับหนึ่งมาแรง เพราะมันยังไม่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็ยังลุ้นกันได้ แต่วันนี้เร็วมาก โอ้โฮ ต้องกราบหัวใจทุกดวงนะคะ ที่พากันกดไลค์กดแชร์ปั่นยอดวิว โอ้ย แม่นี่กราบกราบกราบทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณที่ฮักกันเด้อ ขอบคุณที่บ่ถิ่มบ่ปากันพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย บุญของอีหลาอีหลีจะแม่นบุญของเจ้านางน้อย เออ นะคะ นี่ก็ผู้บริหารเพิ่นก็โปรโมท เออ เพิ่นก็สร้างสรรค์ผลงานดีนะคะ อืม เอฟ ซี เขาก็เต็มใจ นี่คือของแท้ ของแท้โว้ย <laughs> เอาจำซี่ละ โอเคทุกคนนะคะ แม่หญิงก็เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดเย็นนี้ อาจจะไลฟ์สดตอนที่หนึ่งมาแรงเลยก็ได้เนาะ เนาะ ทุกคนนะ มันได้กรี๊ดกันดังๆเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ